คนเรานี่เฮ็ดจั่งใดจั่งสิอยู่ได้ฮอดร้อยปีฮึ
เที่ยวกลางคืนบ่ซั้นเจ้าหั้น
บ่
กินเหล้ากินเบียร์อยู่บ่
บ่กิน
เล่นเลขเล่นเบอร์บ่ซั้น
บ่เคย
เงินทองเดมีหลายอยู่บ่
บ่มี
เอ้า แล้วสิอยู่หาสิแตกหยังฮอดร้อยปีซั้นน่ะ ชีวิตน่าเบื่อปานนี้ อย่าอยู่ฮอดปานนั้นเถาะ อยู่ไปก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังแหม เอาจักหว่างห้าสิบปีก็พอละ
ปีใหม่ยายก็ขอให้ทุกคนเฮงเฮงปังปังๆทุกเรียงเด้อขอให้พากันได้ผัวใหม่เมียใหม่ทุกคู่ทุกคนเด้อสาธุ
ฉันเป็นคนสวยว่ายังไงนะ ฉันเป็นคนสวย I am beautiful. ทำหน้าด้วยหน้ามา I am beautiful. สวยมาก สวยมาก ฉันสวยมาก ฉันสวยมากเติม S ว่าสัน I am beautiful. I am very beautiful. เออ สวย ฉันสวยบอกเองบอกตัวเองไม่มีใครบอกบอกตัวเอง I am very beautiful. เออจบ That's it.
ปากก็บ่นว่าจนจัง แต่สั่งของไม่เว้นแต่ละวัน ไอ้คนส่งพัสดุวิ่งจนทางจะเป็นคลองอยู่แหละ ส่งของจนจะได้มันมาเป็นผู้อยู่แล้วเนี่ย นี่ถ้ามึงรวยจริง ๆ มึงไม่เผาเงินเล่นหรอนะ
เขาบอกว่าถ้าอายุมากกว่านี่เป็นพี่ใช่ไหม
ใช่
อ่าอายุน้อยกว่านี่เป็นน้องอ่าถ้าอายุเท่ากันเป็นเพื่อน และอายุเท่าไหร่เราถึงจะเป็นแฟนกันล่ะ
ปีปีนี้ก็ดีกว่าปีที่แล้วอยู่เดะ ปีที่แล้วได้เป็นแค่คนคุย ปีนี้เขาบ่คุยนำแล้ว
ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคน
Do you sleep eight hours at night? คุณนอนจุดจุดจุดชั่วโมง ต่อคืนอยู่บ่
คุณนอนจักชั่วโมง
ไม่ใช่จาก eight eight แปลว่าอะไร eight no กี่ no จาก eight เด็กๆ eight
กี่คุณนอน คุณนอนเท่าไหร่
อะไรนะ เก่งมากปอมอ้าว eight แปลว่าแปดส้นพี่กันเตือน
ถ้าป่วยให้ admit แต่ถ้าอยากใกล้ชิดให้ add ไลน์ ถ้า